สองทีมนี้เนี่ยได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยโควต้ามันเลยถูกยกยอดมาให้ทีมอันดับที่หก ซึ่งก็คือเชลซีนะครับ ก็ถือว่าส้มหล่นไปอันดับหก แต่ก็ยังได้ไปเตะฟุตบอลยูฟ่าครับ ผ่านเข้ารอบสองไปพบกับสโมสรที่เป็นตัวแทนจากประเทศอิสราเอลนะครับ นั่นคือฮาโปเอล เทลอาวีฟนะครับ เนื่องจากหกคนเนี่ยเขาค่อนข้าง เอ่อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย เนื่องจากสถานการณ์ของอิสราเอลในตอนนั้นไม่ดีเลยนะครับ สุดท้ายทำให้ เอ่อเชลซีเนี่ยเดินทางไปที่กรุงเทลอาวีฟด้วยนักเตะเพียง สิบเก้า คนเท่านั้นนะครับ สวัสดีแฟนๆช่อง ดี เจ ปาล์ม สามบาท ห้าบาทนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ แอดปลายกับรายการ Did You Know Chelsea คุณรู้หรือไม่นะครับ รายการที่จะเล่าเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวที่แฟนเชลซีหลายคนอาจจะยังไม่เคยรับรู้รับทราบมาก่อนนะครับ ก็ผมจะเล่าให้ฟังในรูปแบบของบรรยากาศที่สบายๆนะครับ ใน อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี ที่สามแล้ว หลังจากที่สอง อี พี แรกเนี่ยผมได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของเหล่าบรรดาผู้จัดการทีมนะครับ แล้วก็นักเตะของสโมสรเชลซีไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้รับฟังหรือรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง ดี เจ ปาล์ม สามบาท ห้าบาทด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ ใน อี พี ที่สามเนี่ยผมจะเล่าเรื่องราวย้อนหลังอดีตไปราวๆ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ คือ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับสโมสรเชลซี คือเชลซีเนี่ยจะต้องยกทัพไปเล่นในเกมเยือนสำหรับฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กนั่นคือยูฟ่าคัพนั่นเองนะครับ แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมีนักเตะ ตัวหลัก หก คนปฏิเสธที่จะเดินทางไปช่วยทีมนะครับ ทั้งที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรเลย ในรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่ยอม ไปช่วยทีมนะครับ คือต้องปูพื้นอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง เนี่ย ในช่วงราวๆนั้นเนี่ย ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เชลซีก็ถือเป็นทีมที่เป็น เอ่อ เจ้าบุญทุ่มในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทุ่มเยอะในสมัยโรมัน อับราโมวิชเทคโอเวอร์นะครับ จริงๆเนี่ยประธานคนก่อนหน้าคือเคนเบสเนี่ยเขา ให้งบประมาณสนับสนุนในการซื้อนักเตะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เราก็จะได้ดึงนักเตะที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง เอ่อ ตั้งแต่สมัยเรื่องของรูทกุลลิต เจียนลูก้า วิอัลลี่ เอ่อ เจียนฟรังโกโซล่า อะไรพวกนี้มาตั้งแต่สมัยแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพียงแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่า ทุ่มเงินเยอะแต่ว่าความสำเร็จเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นรูปธรรมชัดเจน เราอาจจะได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยเล็กบ้างอย่าง เอฟ เอ คัพ หรือลีกคัพ อันดับในลีกก็อาจจะจบในระดับบนๆของตารางนะครับ แต่แน่นอนพอไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่ได้แชมป์ใหญ่ๆ อย่างแชมป์ Premier League อะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อด้านการเงิน ดังนั้นช่วงปลายของเคนเบสเนี่ย จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของการเงินแล้ว แล้วก็ มันเลยมีช่องว่างให้โรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์ต่อ ก็เกิดในเรื่องของเป็นตำนานไปอะไรจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้นั่นแหละนะครับ ทีนี้ในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง เนี่ยเชลซียังคงทุ่มทุนอยู่นะครับ ปีนั้นคว้านักเตะ ชื่อดังมาทั้งหมด สี่ คนนะครับ สองคนแรกก็ถือว่าเป็นระดับดาวรุ่งนะครับ คนแรกคือวิลเลียมกาลาสนะครับ ก็ย้ายมาจากโอลิมปิกมาร์เซย์เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสนะครับ คนที่สองคือแฟรงค์แลมพาร์ดซูเปอร์แฟรงค์ของเราเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็อีกสองคนที่เหลือก็เป็นนักเตะที่ค่อนข้างมี ประสบการณ์ในระดับหนึ่งแหละนะครับเอ่อดีกรีทีมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็คือเอมมานูเอลเปอร์ตีกับบรูไวเซนเดนสองคนนี้แพ็คคู่มาจากบาร์เซโลนาเลยนะครับ สี่คนนี้รวมกันเนี่ยค่าตัวราวๆสามสิบกว่าล้านปอนด์นะครับ เราพูดตอนนี้อาจจะโอ้โหสามสิบล้านปอนด์เองทำไมมันดูไม่เยอะนะครับ ถ้าเกิดเทียบให้ฟังว่าสามสิบล้านปอนด์ในสมัยก่อนเนี่ยมันเยอะขนาดไหนเนี่ยผมก็คงจะ เทียบกับสถิติโลกแล้วกัน ช่วงนั้นเนี่ยสถิติโลกของนักฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่เซดีซีดานนะครับ ย้ายจากยูเวนตุสไปเรอัลมาดริด ค่าตัวอยู่ที่ราวๆ สี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์ เชลซีทุ่มทุนไปสามสิบกว่าล้านปอนด์นะครับนี่คือใกล้เคียงกับค่าตัวของเซดีซีดานพอสมควรดังนั้นสามสิบล้านปอนด์สมัยก่อนไม่น้อยเลยนะครับอ่ะ ส่วนการคุมทีมเนี่ยผู้จัดการทีมตอนนั้นเนี่ยเป็นคลาวดิโอ รานิเอรี่นะครับก็คนเดียวกับที่พาเลสเตอร์คว้าแชมป์ลีกนั่นแหละนะครับคือรานิเอรี่เนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนเจลูก้าเวลลี่ในซีซั่นก่อนหน้านะครับคือเวลลี่เนี่ยโดนไล่ออกกลางฤดูกาล รานิเอรี่ก็เลยมาคุมทัพต่อดังนั้นพูดได้เต็มปากเลยว่าปี สองพันหนึ่ง ปี สองพันสอง เนี่ยคลาวดิโอ รานิเอรี่คุมทีมอย่างเป็นทางการเต็มซีซั่นฤดูกาลแรกนะครับอ่ะอันนั้นก็เป็นภาพรวมของสถานการณ์ในช่วงนั้น ส่วนการที่เชลซีได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าคัพในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง เนี่ย ต้องบอกว่าเชลซีค่อนข้างโชคดีหรือว่าได้รับส้มหล่นพอสมควรคือโควต้าของ ฟุตบอลยูฟ่าคัพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสามโควต้าด้วยกันนะครับโควต้าแรกคือทีมอันดับสี่ อันดับสี่สมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้เตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตอนนั้นอันดับหนึ่งถึงสามเท่านั้นที่อังกฤษได้โควต้านะครับจะไปเตะฟุตบอลถ้วยใหญ่ อันดับสี่ได้ไปเตะยูฟ่าคัพโดยปริยายนะครับปีนั้นก็คือลีดส์ยูไนเต็ด แล้วก็เขาให้โควต้าอีกสองโควต้าก็คือทีมแชมป์บอลถ้วยในเอ่อ สองถ้วยในประเทศก็คือลีกคัพกับ เอฟ เอ คัพนะครับเผอิญว่าในส่วนของลีกคัพเนี่ย ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้ไปเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วนะครับดังนั้นโควต้าเนี่ยมันเลยถูกยกยอดมาให้ทีมอันดับห้าแทน ซึ่งก็คือสโมสรอิปสวิชทาวน์ในตอนนั้นนะครับใครจำได้ก็คือมีนักเตะดังๆขึ้นมาเยอะเลยปีตัสบัมเบิลมาคัสจวตอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน ในโควต้าของฟุตบอล เอฟ เอ คัพเนี่ยเผอิญ เอฟ เอ คัพปีนั้นเนี่ย คู่ชิงเป็นระหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลสองทีมนี้เนี่ยได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโควต้ามันเลยถูกยกยอดมาให้ทีมอันดับที่หก ซึ่งก็คือเชลซีนะครับก็ถือว่าส้มหล่นไปอันดับหกแต่ก็ยังได้ไปเตะฟุตบอลยูฟ่าคัพ ดังนั้นเนี่ยการไปเตะฟุตบอลยูฟ่าคัพในปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นการเข้าไปแก้มือแล้วกันปีที่แล้วเชลซีก็ได้ไปเตะนะครับเพียงแต่ว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเราตกรอบแรกเลยนะครับ เราไปแพ้ทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นั่นคือเซนต์กัลเลน ในปีที่เราแพ้ให้กับเซนต์กัลเลนเนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ นั่นคือโรเบโต ดิมาเตโอเนี่ย มีการปะทะในเกมแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็คือขาหักสองท่อนนะครับ เป็นเหตุให้ดิมาเตโอเนี่ยแขวนสตั๊ดกับเชลซีก็คือจากเนี่ยเกมยูฟ่าคัพนัดนี้แหละที่เจอเซนต์กัลเลนนะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบดิมาเตโอก็เจริญเติบโตพัฒนาไปจน เอ่อมาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวให้เชลซีพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบสอง ก็เป็นประวัติศาสตร์ต่อไปนะครับตรงนั้น ปีนี้มีโอกาสแก้มือและหลังจากปีก่อนตกรอบแรก ดังนั้นรอบแรกเนี่ยเชลซีเจอกับทีมไม่หนักมากนะครับ เราเจอเลฟสกี้โซเฟียทีมจากบัลแกเรีย ปรากฏว่าเชลซีก็ตบสบายเท้าเลยนะครับ ชนะไปด้วยประตูรวม ห้า ประตูต่อศูนย์ คือนัดแรกเนี่ยเราเปิดบ้านชนะไปก่อน สามต่อศูนย์ นะครับ ได้ประตูจากกุดยอนเซ่น สอง ลูก แฟรงค์แลมพาร์ดหนึ่งลูกนะครับ กุดยอนเซ่นนี่คือเพิ่งย้ายมาจาก สโมสรโบตันในฤดูกาลที่แล้วนะครับ มาแพ็คคู่กับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์นะครับ นัดที่สองเนี่ย ก็เล่นสบายๆและไปเยือนก็ชนะได้ สองต่อศูนย์ นะครับ จากประตูของดาวรุ่ง ในตอนนั้นคือจอห์นเทอร์รี่นะครับ แล้วก็ไอเดอร์กุดยอนเซนชนะด้วยประตูรวม ห้า ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบสองไปพบกับสโมสรที่เป็นตัวแทนจากประเทศอิสราเอลนะครับ นั่นคือฮาโปเอลเทลอาวีฟนะครับ ประเด็นที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นใน การเจอกับฮาโปเอลเทลอาวีฟในรอบที่สองเนี่ยแหละนะครับ นัดแรกเชลซีจะต้องไปเยือนที่ประเทศอิสราเอลก่อนที่กรุงเทลอาวีฟก่อนนะครับ ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่จะแข่งจริงๆเนี่ย มีนักเตะหกรายนะครับที่ ปฏิเสธที่จะบินร่วมทีมไปแข่งขันด้วยนะครับ เอ่อจากข้อมูลข่าวสารนะครับเขาให้ข่าวว่าเนื่องจากหกคนเนี่ยเขาค่อนข้าง เอ่อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย เนื่องจากสถานการณ์ของอิสราเอลในตอนนั้นไม่ดีเลยนะครับ คือมันมีเหตุการณ์ลอบสังหารรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็คนนี้เคยเป็นอดีตทหารมาก่อน ชื่อว่าเรฮาเวมซีวีนะครับ ก็เป็นนักการเมืองของทางอิสราเอลถูก ผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์นะครับ สังหาร ทำให้นักเตะเชลซีหกคนที่ว่าเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยไม่กล้าเดินทางไปนะครับ หกคนที่ปฏิเสธการเดินทางนะครับได้ได้แก่มักเซลเดอเซยี่ คนนี้เป็นปราการหลังกัปตันทีมเลยนะครับ เอมานูเอลเปอร์ตี วิลเลียมกัลลาส แกรมเลอโซนะครับแบ็กซ้าย เอ่ออัลเบิร์ตเฟเรแบ็กขวาสัญชาติสเปนนะครับแล้วก็ไอเดอร์กูยอนเซน หกคนนี้นี่คือถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมเลยแน่นอนการขาดหกคนนี้เนี่ยส่งผลกระทบ ต่อศักยภาพของทีมในการไปเยือนที่เทลอาวีฟแน่นอนนะครับ หกคนนี้มีเดอเซยี่คนเดียวที่ออกมา ให้สัมภาษณ์นะครับมาอ้างผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับก็ไม่ได้เป็นการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ เขากล่าวผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้กลัวเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยหรอกเพียงแต่ว่า ตัวเขาเองเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ เขาบอกว่าเขาบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายนะครับ เกิดจากการติดเชื้อทางทันตกรรม ผมผมอ่านดูแล้วก็งงๆนะครับก็คืออ้างว่าไปทำฟันนั่นแหละแล้วมันเกิดการติดเชื้อนะครับลามไปถึงเอ็นร้อยหวายไม่รู้มันลงไปยังไงนะครับใครที่เป็นสายเรื่องของการ ทันตแพทย์นะครับก็อาจจะคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ คือเหตุผลที่ปฏิเสธมันไม่ค่อยคลือสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่เหลืออีกห้าคนไม่มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเอ๊ะทำไมถึง ปฏิเสธที่จะร่วมเดินทางไปที่อิสราเอลนะครับ ในขณะที่ผู้อำนวยการของสโมสรในตอนนั้นนะครับโคลิน ฮัตชินสันก็ได้สัมภาษณ์บอกว่า สโมสรเนี่ยไม่มีนโยบายที่จะบังคับนักเตะคือใครอยากไปก็ไปใครไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปและที่สำคัญคือเขามั่นใจว่าไอ้ตัว squad depth ที่เหลือเนี่ยนักเตะที่เหลือเนี่ยน่าจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะพาให้ทีมสามารถเอาตัวรอดมาจากกรุงเทลอาวีฟได้อยู่แล้วดังนั้นหกคนที่ปฏิเสธไปเนี่ย ไม่ได้มีผลต่อผลการแข่งขันแน่นอนนะครับเขาอ้างว่าอย่างนั้นสุดท้ายทำให้ เชลซีเนี่ยเดินทางไปที่กรุงเทลอาวีฟด้วยนักเตะเพียงสิบเก้าคนเท่านั้นนะครับเหลือสิบเก้าคนเท่านั้นเองนะครับ ในการจัดทัพเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาพอสมควรนะครับราเนรี่เนี่ยนัดนั้นเนี่ย คุมทีมโดยที่จัดทัพในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูคือมาร์คบอชนิกนะครับก็ได้ลงสนามก่อนที่เขาจะมีมีปัญหาในเรื่องของการเสพโคเคนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ กองหลังสี่ตัวแบ็คขวามาริโอเมลช็อตนะครับก็เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะครับแบ็คขวาชาวดัชนะครับเซนเตอร์แบ็คเนี่ยคือปัญหาอย่าง หนักเลยนะครับเพราะเซนเตอร์แบ็คเขาใช้ดาวรุ่งทั้งคู่คนแรกคือจอห์นเทอร์รี่ตอนนั้นวัยยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองแต่เทอร์รี่เนี่ยต้องบอกว่าซีซั่นนี้แล้วก็ซีซั่นก่อนหน้าเนี่ยเริ่มได้ลงสนามเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่างปีเนี้ยปี สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง เนี่ย ก็ได้ลงสนามสลับกับเดอเซยี่แล้วก็สลับกับวิลเลียมกัลลาสอยู่เป็นประจำนะครับคือสามคนนี้ ค่าเฉลี่ยในการลงสนามอยู่ที่ประมาณสักสามสิบกว่านัด ก็ไม่น้อยเลยนะครับผัดกันลงเนี่ยแหละนะครับ แต่อีกคนนึงเนี่ยเป็นปราการหลังดาวรุ่งอย่างแท้จริงเลยนั่นคือโจเอล กิทามาริเก้นะครับเป็นกองหลังอายุสิบเจ็ดปีสัญชาติลูกครึ่งอังกฤษอูกันดานะครับคนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับเพราะเขาโผล่มาแค่นัดนี้นัดเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ หายไปเลยอีกตลอดกาล ประเด็นสำคัญก็คือปี สองพันแปด เนี่ยกิทามาริเก้เนี่ยถูกจับด้วยซ้ำนะครับขังคุกยี่สิบเดือนเนื่องจากเขามีโคเคนมีเฮโรอีนมีกัญชาในครอบครองนะครับ อ่ะ ก็นักเตะที่มีอนาคตแบบนั้นแหละก็ได้ลงสนามใน นัดที่เจอกับอาเปโอเทลอาวีฟนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายนะครับก็เป็นเซริซินบาบายาโรนะครับก็ดาวรุ่งจาก ไนจีเรียนะครับ กองกลางสี่คนนะครับผมไล่จากขวามาก่อนมาริโอสตานิชนะครับก็ ประจำการทางขวานะครับนักเตะจากโครเอเชียกองกลางสองตัวเป็นแฟรงค์ลัมพาร์ดกับซาลาบิซ่าโยคาโนวิช ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับซาลาบิซ่าโยคาโนวิชคนเดียวกับที่มาคุมสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนั่นแหละ คือต้องบอกว่าโยคาโนวิชเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย แฟนเชลซีจะบ่นเยอะนะครับเนื่องจากไลเนลี่ชอบเอาลงเหลือเกินแต่ว่า ประการเออนักเตะกองกลางเบอร์สิบคนเนี้ยนะครับ ใส่เบอร์สิบซะด้วยนะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเลยคือเทียบไปเห็นภาพชัดๆก็คือเขาเล่นเหมือนกับจอร์จินโญ่ในปัจจุบันนี่แหละเพียงแต่ว่าไม่มีการเคลื่อนที่รับบอลเหมือนจอร์จินโญ่นะครับ คือมีหน้าที่เหมือนยืนแปะบอลซ้ายขวาอย่างเดียวอ่ะไม่ได้มีการเคลื่อนบอลอะไรที่แบบ คล้ายกับลักษณะของจอร์จินโญ่เลยจุดเด่นเกมรุกก็ไม่มีเกมรับก็ไม่มีนะครับ ดังนั้นถือว่าเป็นนักเตะกลางๆมากนะครับในสมัยนั้น ปีกซ้ายเป็นบรไวเซนเดนนะครับกองหน้าเนี่ยถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับเพราะเป็นหน้าที่น่ากลัวก็คือ ทางด้านของเจมฟาโกโซล่าคู่กับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลแบงค์นะครับ สำรองก็เป็นบรรดาดาวรุ่งล้วนๆและแซมดัลล่าโบน่ามิเกลฟอสเซลราติอเล็กซิสเซ่โจคีแนนอะไรพวกนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะเอาสำรองมาเปลี่ยนเกมเนี่ยอย่าคาดหวังเลยนะครับมีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้น แล้วก็ในการลงสนามนัดนี้มันมีไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือเชลซีเนี่ยลงสนามโดยที่ ไม่มีการคาดเสื้อของตัวสปอนเซอร์นะครับตอนนั้นสปอนเซอร์คือ Fly Emirates มันคือสายการบินที่เอ่อเจ้าของเป็นชาวอาหรับ แน่นอนชาวอาหรับก็ถือว่าเป็นคู่กรณีของอิสราเอลในช่วงนั้นนะครับทำให้เชลซีเลือกที่จะ safe นะครับก็ใส่เสื้อที่แบบโบๆไปนะครับไม่มี ตราโลโก้ของ Fly Emirates นะครับ บรรยากาศในสนาม นัดนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสนามของฮาโปเอลเทลอาวีฟเนี่ยเป็นสนามที่ค่อนข้างเล็กดังนั้น ผู้ชมเวลาเข้ามาเต็มความจุเนี่ยมันจะดูค่อนข้างเหมือน เอ่อมีกองเชียร์เยอะพอสมควรดูน่ากลัวและที่สำคัญคือ เอ่อระยะห่างระหว่างตัวสนามกับตัวของ เอ่อพื้นที่กองเชียร์เนี่ยมันใกล้กันมากนะครับดังนั้นเสียงตะโกนด่าตะโกนสาปแช่งอะไรต่างๆจากกองเชียร์เนี่ยมันค่อนข้าง ใกล้หูของบรรดานักเตะก็คือเขย่าประสาทได้พอสมควรนะครับนั้นๆมีผู้ชมเต็มสนาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คน เกมเริ่มขึ้นนะครับเชลซีช่วงแรกก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือเล่นประคองตัวนะครับกะว่า นั้นเนี่ยขอเอาให้ อย่างแย่ก็คือเสมอไปก่อนแหละถ้าเกิดฟลุกได้ประตูยิงได้ก็ถือว่าดีนะครับ กะว่าค่อยไปเก็บเอานัดสองเล่นในบ้านเนี่ยเราสามารถใส่ผู้เล่นได้เต็มพิกัดแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่า มันมีการผิดแผนนิดหนึ่งครับเนื่องจากในนาทีที่ห้าสิบสามเนี่ย มาริโอเมลช็อตดันไปทะเลอร์ทะล่านะครับไปเตะนอกเกมใส่ นักเตะของทางอาโปเอลเทลอาวีฟนั่นคือชิมงเกอร์ซอนนะครับก็โดนไล่ออกไปนะครับ ทีนี้พอไล่ออกเนี่ยนักเตะเหลือสิบคนไรเอลี่อยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องมีการปรับทัพแล้วนะครับ ก็ปรับแผนนะครับเอาดาลาโบน่าลงมาแทนบรูไวเซนเดนที่เล่นไม่ออกแล้วก็ถอยในส่วนของเจนฟาโกโซล่ามาเล่นปีกซ้ายแทน ดังนั้นโอกาสที่ทำประตูยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าฮัสเซลแบงค์ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวแล้วนะครับ เชลซีก็อุดมาได้นานพอสมควรหลังจากโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบสามจนกระทั่งนาทีสุดท้ายก็มาเขื่อนแตกเอาช่วงนั้นแหละนะครับเนื่องจาก แบ็คขวาของเบลเทลอาวีฟนะครับ เอียนบัชชานะครับเปิดบอลมาจากกรอบเขตโทษด้านขวา และจอห์นเทอร์รี่เนี่ยไปสไลด์ดักทางบอลแต่ปรากฏว่า มือมันไปยื่นออกมานะครับแล้วก็บอลมันเลยไปโดนแขน กรรมการก็ไม่ลังเลนะครับกองเชียร์อยู่ล้อมรอบขนาดนั้นไม่เป่าจุดโทษก็คง กลัวอันตรายเหมือนกันเป่าจุดโทษให้อาเปเอลเทลอาวีฟนะครับแล้วก็เป็นชิมองเกอร์ซอนนะครับคนที่โดนเมลช็อตไปเตะนอกเกมเนี่ย สั่งหาจุดโทษเข้าไปในนาทีที่แปดสิบเก้านะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับเชลซีก็มาโดนประตูตอกฝาโลงอีกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเมื่อเซอร์เกย์คลาเชนโก กระโดดเทกเข้าไปนะครับเป็นประตูตอกย้ำชัยสองประตูต่อศูนย์และก็จบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมเนี่ยราเนลี่ให้สัมภาษณ์ทันทีนะครับบอกว่า คือถ้าแพ้หนึ่งลูกเนี่ยมันก็ยังพอทนนะแต่ถ้าแพ้สองลูกเนี่ยเรียกว่าแทบจะช้อยเก็บฉากเลยคืองานหยาบแล้ว สองลูกนี่มาเล่นในบ้านนัดหน้าก็จริงแต่โอกาสยากมากแล้วและก็เป็นอย่างที่ราเนลี่พูดจริงๆนะครับ เชลซีมาเล่นในบ้านเนี่ยปรากฏว่าอาจจะด้วยความกดดันอะไรก็แล้วแต่พยายามเล่นเกมบุก เทลอาวีฟก็พยายามที่จะเล่นเกมโต้กลับนะครับแล้วก็กลายเป็นเทลอาวีฟซะอีกที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากมิลานออสเติร์กนะครับกองหน้าชาวสโลเวเนียนะครับ พอนำปุ๊บเชลซีก็ต้องเล่นตามเกมก็ยิ่งบุกเข้าไปอีกนะครับ ก็ได้ประตูตีเสมอจากเจนฟาโกโซล่าแต่ก็ทำได้แค่นั้นนะครับจบเกมเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้เชลซีเนี่ยตกรอบไปด้วยสกอร์รวมหนึ่งประตูต่อสามนะครับโอ้ก็เป็น เหตุการณ์สำคัญนะครับก็ต้องมองย้อนไปว่าเออที่เราตกรอบ รอบสองของฟุตบอลยูฟ่าคัพตอนนั้นเนี่ยสาเหตุหลักๆมันมาจาก เกมนัดแรกเลยนะครับล้วนๆเลยที่เราไม่สามารถเอานักเตะชุดใหญ่ไปได้ทั้งหมดนะครับมีหกคนที่ปฏิเสธที่จะเดินทางร่วมทีมไปด้วย ด้วยเหตุผลที่กังวลเรื่องของความปลอดภัยนะครับอ่ะ เชลซีก็สิ้นสุด เส้นทางของฟุตบอลยูฟ่าคัพในปีนั้นเพียงแค่รอบสองเท่านั้นนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับมีด้วยหรือนักเตะที่ ไม่ได้เจ็บแต่ก็ไม่อยากเดินทางร่วมกับทีมไปนะครับเพื่อไปช่วยแข่งขันมีมาแล้วนะครับในนัดนี้นี่แหละที่ผมเล่าให้ฟัง สำหรับตอนหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับที่เป็นเรื่องแปลกๆที่ท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็รับ ติดตามรับชมได้นะครับในคลิปหน้านะครับแล้วก็ผมเห็นแล้วว่ามีหลายคอมเมนต์เนี่ยที่แนะนำมาแล้วนะครับหลายเรื่องน่าสนใจทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังขยายความเพิ่มเติมต่อไปในคลิปถัดๆไป นะครับสำหรับวันนี้ ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ